สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ ตามสัญญานะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะทุกคน อากาศก็มีแสงแดดรำไรนะ อบอุ่นขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ยังหนาวเย็นนะคะทุกคน ก็คืออากาศวันนี้อยู่ที่ประมาณ 3 องศาค่ะ ก็พี่ญ่าพามาดูขอนทองคำของเราอีกเช่นเคยนะคะ ตามสัญญาที่พี่ญ่าสัญญากับเพื่อนๆเอาไว้ค่ะ ตอนนี้เห็ดของเราก็เติบโตเต็มที่แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ยังมีอยู่หลายจุดนะคะ ยังมีอยู่หลายจุดเหมือนกันที่ว่ายังไม่พอเก็บนะคะ แต่เราคือถ้าปล่อยไว้นี่คือถ้าไม่โดนน้ำฝนนี่คือจะไม่โตแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเก็บค่ะ วันนี้เราจะเก็บไปให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นจุ้มเป็นจุ้มอยู่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ คือถ้าเอาไว้เนี่ยถ้าโดนแสงแดดนะคะ ก็จะไม่โตแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเก็บเห็ดกันไปเลยนะจ๊ะ ไปค่ะ ไปลงมือกันเลย มีความสุขทุกครั้งค่ะทุกคนที่ได้เข้าป่าค่ะ ปกติเนี่ยคือเวลาที่จะเข้ามาเข้าป่าเก็บเห็ดนี่น้อยมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่ญ่าทุ่มเทในการเรียนหนังสือนะคะ Service Assistant นะคะ 2 ปีค่ะทุกคน ก็จะจบประมาณวันที่ 26 สิงหาคมปีนี้นี่แหละค่ะ ก็จบแล้วค่ะทุกคน ก็จะได้มีเวลาเก็บเห็ดเข้าป่าเก็บเห็ดพาเพื่อนๆเก็บเห็ดเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ทำเมนูอร่อยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ ตัวนี้พี่ญ่า ตัวนี้คิดว่ายังไม่เก็บนะคะ เนี่ยพอเปิดใบไม้ออกแบบเนี้ย พอฝนตกลงมานะทุกคน เขาได้รับน้ำฝนเขาก็จะตึ้งขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่เห็นนี่เลยจ้ะ เห็ดดอกกำลังน่ากินเลยค่ะเพื่อนๆ ตูมๆ อันนี้เป็นป่าใกล้ๆบ้านนะคะ ตะกี้นี่พี่ย่าขับรถไปซื้อโยเกิร์ตแล้วก็ซื้อนมไปถวายนะคะ พี่ย่ารับบุญเจ้าภาพถวายนมและโยเกิร์ตในทุกๆสัปดาห์ค่ะทุกคนก็เอาบุญมาฝากนะคะ ให้ทุกคนได้มีส่วนในบุญนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เอาไว้ก่อน พวกนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ทุกคนเอาไว้ก่อนค่ะ เรายังจะมาเก็บได้อีกนะคะ ยังมีอีกตรงนี้อีกค่ะ ที่จะกำลังจะขึ้นนะคะ อย่างที่พี่ย่าบอกคือเราจะเอาเก็บเอาไปเฉพาะที่เขาโตพอที่จะเก็บได้ค่ะ นี่ค่ะ เก็บไปเลยค่ะ ถ้าโดนมือแล้วนี่คือไม่โตแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ สะออนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวนะ ตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวลงมาข้างใต้ ซึ่งเป็นขอนเดียวกันค่ะทุกคน ก็ยังมีตรงนี้อีก แต่ก็ยังไม่โต แต่ว่าก็เก็บได้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู แล้วก็ยาวมานี่จ้ะ แสงแดดสวยจังเลย เวลาแสงแดดมากระทบ สวยมากเลย นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ยาวมานี่นะคะ ยาวมา นี่ค่ะ ยาวไปนี่เลยค่ะ ก็คือขอนเดียวอิ่มอ่ะ พูดง่ายๆ ทุกคน เก็บขอนเดียวคือกลับบ้านได้เลยอ่ะ ประมาณนั้นจ้ะ ทุกคนจ๋า นี่ค่ะ เล็กๆกำลังขึ้นมานะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะ คือตรงนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะทุกคน ก็ยังมียาวมาตรงนี้อีกจ้ะ เนี่ยค่ะ นู่น นู่นจ้ะ เห็นไหม นี่คือความสมบูรณ์ของป่านะคะทุกคน เห็ดหูหนูเป็นยานะจ๊ะทุกคน มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายจ้ะ เสียงรถหวอนะคะ น่าจะเป็น ถ้าไม่ไฟไหม้ก็น่าจะส่งโรงพยาบาล คนน่าจะเป็นคนป่วยแล้วส่งโรงพยาบาล นี่ค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าเขาได้แสงแดดเขาก็จะแห้งไปเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ถ้าได้ฝนตกลงมา มากกว่านี้ก็คือเขาก็จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรทุกคน พอเขาได้รับความชื้นเยอะๆเห็ดก็จะ เขาเรียกว่าอะไรฮะภาษาไทย เห็ดมันจะเปื่อยใช่ โอ้ย เห็ดมันจะเปื่อย โอ้ย สมองไม่ทำงาน สงสัยจะต้องได้รับน้ำตาลซะแล้ว ได้รับน้ำตาลก่อน <laughs> คิดอะไรก็ไม่ออก ค่ะทุกคน นี่ก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ได้ฝนเมื่อคืน พี่มิกสั่งพี่ย่ามาว่าเธออย่าเก็บเห็ดมาเยอะนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องย้ายบ้านแล้ว เดี๋ยวเธอกินไม่หมด เพราะว่าพี่ย่ากินคนเดียวไงคะทุกคน ถ้าพี่ย่าเก็บได้เยอะ พี่ย่าก็จะเอาไปให้เพื่อนค่ะ เพื่อนพี่ย่าก็ชอบกินผัดขิงค่ะ รัฐเป็นคนที่ชอบกินผัดขิงค่ะ คือเห็ดสดอะ เห็ดสดอะอร่อยมากนะทุกคน นอกจากจะเป็นยาแล้ว เราก็ยังได้รสชาติของความสดของเห็ดด้วยนะจ๊ะ อันนี้เดือนกุมภาพันธ์ก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่ คือมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากปีนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เวลาที่เขาออกมาแล้วเขาไม่ได้น้ำฝน เขาก็จะแห้งแล้วก็เหี่ยวตายไปอย่างนี้ค่ะ ปีหน้าเขาก็ออกใหม่อีกค่ะ ขอนนี้ได้กินทุกปีค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเอาตรงนี้นะทุกคนนะ เห็ดยาก็เยอะมากค่ะ นี่คือเชื้อเห็ดหูหนูทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เป็นเชื้อเห็ดหูหนูทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าได้น้ำอีกสักสองน้ำนะทุกคนนะ เขาก็จะโตแบบว่า พอเก็บอะค่ะ ถ้าเขาไม่แห้งตายก่อนนะ